หัวกบค่ะหัวขี้ข้าง
นี่นะ ลุงพาหากิน
เอาออกไกลๆหน่อยแม่หนูกลัวกบมันหาย
อายบุญสู้ผ้าเพิ่ม
ไม่เจอเลย
โอ้ยเก่งโอ้ยโอ้ยแล้ว
อีเก่งมันหักขาแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันหักตรงน่องมันเลยหักกระดูกน่องมันเลย
ไม่พอแล้วไปอย่าไปไกลนานจะหัก
บอหรอหักกระดูกน่องมันเลย
มันสิซ้ำเก่งพอแล้วจังซั่นเลย
มันบอซ้ำดอก
มันก็ไม่ออกเอา
ลองไปหักไอ้ตรงข้อมัน
ไม่เอาอันนี้มาปิดอ่ะแม่ไม่เอา
โอ้นี่พากันออกเดินทางไปใส่กันเนาะนี่เนาะ
เขาออกหากินคักเนาะ
ไปหาอะไรนะ
หาสอน
เขาเรียกว่าลาก แงง อ๋ออาซุย เจ๊ซุยนะครับ อาซู
ไอ้บุญสู้
โอ้ยธรรมชาติงดงามจริงๆเนาะ งามเลยพี่น้อง สวยงามมาก ว้าว
ได้ก็ขายได้ก็เลข
แลกกะแลกขายกะขาย
แลกคู่ แลกคู่ อีกนี่
เขาคู่หนึ่งได้เกลือคู่เคิง
นี่ดู
โอ้ กูก็หลุด เขาสองคู่ได้เกลือสามคู่
ทำอะไรลุง
เขาคู่หนึ่งได้เกลือคู่เคิง
ทำอะไรลุงมันเป็นยังไง
เขาสองคู่ได้เกลือสามคู่ โอ้ย
จริงๆทำยังไงมึงก็ทำอย่างนี้ว่ะ
เมื่อนี้เฮามาสอน
เอียง
เคินว่าสอนหยังสอนปลาซิว
อุ้ยอุ้ย
อ่ะเฮ้อว่ะพี่เก่ง
ปลา
เอาตำๆด้วยเอาหนึ่งแหมลงต่ำ
ประมาณ 3 ครั้ง
ปลาแล้วมึงเห็นเป็นคุ้ยบ่
กูวิ่งหนีกระเจิงเลย อินพดลมันพากูวิ่งกระเจิงเลย เขาด่ามันแรงมากมันไปดูตู้ปลาเดินผ่านมันเห็นตู้ปลาปลาสวยแล้วมันตอนนั้นมันติดอะเฮ้อมันชอบทำแบบนี้อะเฮ้อปลาแล้วมันก็ชี้ปลาในตู้อะ ปลาหางนกยูงอะไรอย่างเงี้ยอะเฮ้อปลาเจ้าของก็หันมา
กินเร็วๆ
ปลาไงมึงมองเห็นเป็นควยไงสัตว์อย่างนี้พวกฉันวิ่งยังเด็กน้อยกันอยู่นะ แต่มันก็ไม่น้อยแล้วประมาณ17-18กันหมดแล้วน่ะ
2 ปีที่แล้วจะไป กับแม่อีทนี่แหละเดี๋ยวเต็มครูเนาะปลาซิวเนาะ
น้องเดินเร็วมาก
เก่งเก่ง พี่พิมพ์หรือเปล่าดู
ได้บ่เยอะ เขาคือบ่เยอะ
เดี๋ยวจะตั้งเพจเลย
เก่งช้าๆเก่งช้าๆที่ออกไป
ออกมาสิอีน่ะ
เพจอะไรนะพี่เก่งที่ฉันบอกตอนแรกลุงอะไรนะ อะไรลุงลุง ลุงพาหากินเหรอ ลุงพาเพลิน ลุงอะไรไม่รู้
ใส่ได้จะทุ่ม
ว้าว ได้อยู่
ใส่ป่า
อ้าวมีหอดกางเกงใน
ให้เป็นทีม
เดี๋ยว
อ้าวมีหอดกางเกงในบัดนี้
จะถือไว้งั้นก่อนฉันจะบอกเธอต้องถือไว้งั้นที
เสื้อผ้าใครวะ
โอ้ยคนนั้นมาสีกันสีขาวไอ้รอบบัดนี้
อีน้องหรือเปล่า
ไม่ไหวบ้าง แล้วบ้านนี้เก่ง
ในปลา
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 ไหน
ในปลา
ไหนปลา
นู่นไง นู่นไงหนึ่งตัวสองตัว
ในปลา
มันมีที่รั่วด้วยฉันเห็น นี่ มันมีที่รั่ว
มันก็ไม่ออกขนาดนั้น
ในปลา
นี่มันก็ได้บ้างอยู่ตัว
ในได้สองสามตัว
เออเก็บเอาถังมาใส่
ไม่ ไม่ทำไมคือบ่อหลายเถอะ
นี่
โฮมก่อนเออ
วะ ได้อยู่ได้อยู่
มันคือบ่อหลายเถอะ
เก็บก่อน
ไม่มันคือบ่อหลายเถอะ
10 ตัว
ไม่มันไม่ได้อุ้ยกุ้งไหม
10 ตัวกับบ่ได้สู
ได้อยู่
โอ๊ย
ไม่มันไม่
ใส่น้ำบ่นี่
มันก็สามารถถือ
กลัวมันตรงเรียนไปทับข้างคุณ
เออมันจะเสียเลย
ใส่น้ำบ่นี่
มันต้องมีคนไปไล่ปะ
ไม่ต้องฮะ
ให้น้องใส่น้ำบ่
บอ เห็ดเรียบยางงาม
มกบอกเอาไปมกบอก
เป็นหมวก
นี่ต้นนึง
ให้ยายพินหมวกโลด
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า ป้าไปนา
กุ้งน่ะกุ้งเว้ยเถอะกุ้งมีกุ้งเลย
นี่ไข่ปลิงปะเนี่ย
ไม่ใช่จะทวงดูอะไร
ไข่ปลามันจะเป็นแพร
หอย มีหอย
ว้าว amazing เธอทำดีมาก
ถ้ามันขึ้นมาถึงอีเพียง
เธอทำดีที่สุดแล้วน้อง
เธอตามไหมเธอโอ้ยมาเลือกถ่วมหัวเดี๋ยวอีห่า
นี่เขาเปลี่ยนหมองไม้ใหญ่หมองไม้พากันใหญ่มอง มองนั้นมันบ่มี มันสิมีแมงดาบ่ฮึ
ก็นั่นแหละ
อยากได้แมงดาเนาะ ฉันเห็นในคลิปของคนนั้นมันมีแมงดา
แต่บอกว่างมเอา
แต่ประเทศลาวนะ ของยายอะไรวะ ที่เขาชอบพาเด็กน้อยไปหาเยอะๆ
เรา
ฮะ
เราเขาก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว
ใช่ เขามีเยอะมากเลย
อยู่บ่เหรอ
น้ำเป็นสีนี้เกิดจากไม้นี้นะนี่
อืม
ไม้ประดู่
นี่ยังบอก
ได้ไหม เธอก็ดึงตึงๆอ่ะ
จกตาแล้วหนึ่ง
บอกบอกมีโกบบอกแล้ว
อุ้ย
หรอ
ตัวใหญ่อีน้อง
กบใหญ่มาก
ฮะโอ๊ย พี่เก่งเอามาใส่
อุ้ยตัวใหญ่แฮง
มันอยู่ไหน
อุ้ย
ว่าแล้วว่าอย่าให้ยายกลัวมันคือสิได้กบอีก
ยกสูงสูง
มึงตัวเป็นคนเอาไห้
อุ้ยมีขี้ด้วย
เอากูไป
น้องมีขี้ด้วย
เออมีขี้ควายประปรน
ไม่ใช่ขี้ควายเหมือนขี้คนเลย
อุ้ยมีปลาดุกด้วยนะ
อุ้ยปลา
จริงเหรอ มีปลาด้วยเหรอ
หมอตัวใหญ่ด้วย
จริงเหรอ
หมอตัวใหญ่ด้วยดู
เฮ้ย น้ำนิดเดียวมีปลาด้วย
หวกอีนี้เลยเก่งที่อยากได้หวกว่ามันยังไง
อุ้ยอีน้องกบมันสิเอาออก
ที่อยากได้หวกนี่
พี่เก่งเร็วๆ
มีไหมอยากได้หวกนี่ไหม
ไหน อุ้ย เป็นได้จังไหน
เฮ้ย
น้ำแค่นี้
เอากูบอกเลยว่ามันมี
อยู่คือมันมีปลาเข็งไงเถอะวะ อุ้ย
มันมีปลาคอเนาะ
มีกบด้วย
อีกรอบหนึ่ง
ว้าวโอ้ยน้อง
โอ้ย
อุ้ยอีน้องเกือบออก
อุ้ยหวกเต็มเลย
มันเหละหวกแล้วมันเสบใช่ไหม
ว้ายฉันกินมาเป็นฉันยาน
โอ้ย
โอ้คือกินเป็น <laughs>
ไอ้
ต้องหาขามันคน
อุ้ยหักขาเลยเหรอกูไม่กล้าหัก
กูก็ไม่กล้า
มันจะมันบาป
เอาถุงมาใส่มีถุงมาในรถ
อุ้ยปลาคิงเมเอาไปให้ยายอันยายพิน
บอก หักขาเลย
อุ้ยกูบเม
โอ้กบใหญ่จน
ใหญ่มาก
อุ้ยอย่ามาถ้าไม่มีใครเอา
ก็หักขาไว้เลยเก่ง
ไม่เอาไป เอาใส่ยัง
เธอก็ค่อยเอาไปไม้ก็ใส่ไว้ในคุยแหละหักขาไว้
อีกกี่ข้างอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ใช่มันต้องหักขาใช่ไหม
อย่าให้มันดู
เออได้ได้ได้นี่ล่ะ
ปลาหมอ
ปลาคิงเม
ปลาหมอใหญ่มาก
เออจริง
อีกรอบหนึ่งดู
ใช่มันต้องมีอีกมันต้องมาเป็นคู่
ปลาหมอแม่ตัวใหญ่
ปลาหมอใหญ่มาก
อ้วนมันมีไข่หรือเปล่า
อุ้ยแน่
อืม
ไข่หำ
เอาลูกหัวไปใส่ไว้ขึ้น
เยอะ
มันมีไข่หรือเปล่าไข่หำอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
อืม
คนสอน
อุ้ยไม่นักแมงตับเต่า
ไม่ตับเตา
อ๋อมีตับเต่าด้วย
เขียนบ่ หวกเลย
ปลามันขึ้นมาจากตรงไหนตรงไหนมีสระตรงนี้มันแห้งนะนี่พี่เก่ง
อุ้ยลูกหวกแม่ อุ้ยหวกลายแห้งแม่
เฟียดทีม
แน่มันมีแค่นี้เอง
เอาไปใส่น้ำคืน
พี่เก่งคิดว่ามันมาจากไหน
ก็ตอนฝนตกมันก็ขึ้นมา
อะไร
รอ
มาสอนบอกหน่อยก่อน
มันเป็น เอาคือเอาหมองเกาอีก
บออย่าฟังก่อน ให้
เอา
มันตื่นแล้ว
น้ำมันหนึ่งก่อน แต่ตรงนี้นะมันน่าจะมีแมงดาแต่รู้คนสอนก่อน
มันตื่นติ ว้าว แมงดามันสิมักอยู่หยาๆจักหน่อยเนาะ
ไล่สดบ่นั้น
ไม่ อัดวิดีโอ ลง YouTube
เออเห็นไหมเธอทำอย่างนี้แหละเก่งเห็นมันลุมๆนะมันให้อันนี้มันติดผืนแล้วมันสิได้ มันลงได้เลย
เดี๋ยวจะทำเพ
ออกมาด้วยออกมาออกมา
จลุงพาหากิน
ออกไปทางไหน
ออกมา อยู่ที่แต่ไม่ตามๆเออ
เนี่ยมันไม่ได้เอาไม้ไอ้นั่นมามันก็เลยมือสั่นๆนะนี่ ไหม กระโนยนะ
ติดๆเลยเก่งติดๆเลย ให้มันจูๆเด้อเออ
แม่โลสองไม้
นี่เหรอ
ท้อ
เนี่ย
ทำไม ทำไม
ให้เมย์สอนให้
เบิดแห้ง เบิดแห้งน้ำโล
แน่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มัว มีผู้ชายด้วยนะทางนั้นน่ะมันมีถนน มาหากินบะแมนยังดอกนี้ทำทามาหาล่าโลนั่นนี่
โอ้ยแมงตับเต่า
ว้าว
แม่ตับเต่าสวดนะคะ
หวกเมย์
อุ้ยแมงตับเต่าแอบอยู่เออเธอไม่เอาไปไอ้นี่ล่ะ
หวกกระลาย
ลูกออดน่ะ
ไปจะกินให้
นั่นไงไอ้นี่ไง
กินไม่เป็นเลยโอ้ยเต็มเลยน่ะ
อุ้ยมีปลาอะไรด้วยปลาเนื้ออ่อน
ใช่
อยู่ หัวเยอะมากอีน้องเธอกินเป็น
เนาะ
โอ้ยลูกหวกแม่
เธอเอาไปหมกสิ
แต่หนูไม่กิน
เอาทำไมเยอะมาก
มันหน่อยบ่แม่นหวกกบ เอาครูมาติละแม่
แต่แม่ฉันกินมั้ง
เออแต่ยายพี่น่ะกินแน่นอนเลย
นี่แมงตับเต่า
แต่ไม่เอาหรอก
เนาะให้มันเป็น
จับ
มันหน่อยว่ะ
ลูกกบไป
มาแม่
เอาไปขวดแก้มเลย
แม่
เฮียเก่งเอานั้นมานี่น่ะปลาอะไรนะเนื้ออ่อน
อืม
อยู่ ไม่น้องมันเป็นโคกมากแล้วปลามันมาจากไหน
โอ้ยเวลาฝนตกมันก็มาได้หมดเลย
อ๋อมาฝน
อ๋อ
อุ้ยเบิ่งดูห่วงแม่
แม่เอามาใส่
นั่นอีเก่งนี่นะ
อุ้ยแมงตับเต่านี่
เป็นอีหน้าแม่
อ๋อ
อีหน้าน่ะเลิศเลยนี่
มันสิออกแล้วนั่นอย่าไปไก่น้ำลายมันสิหาย
อุกบใหญ่มาก
เออพอปุ่นเลยเนาะ
ตัวหนึ่งปนเดี๋ยวได้ดีหน่อย
นั่น
มันควกเยอะมาก
กับเต่าเห็นเนาะ
อุ้ยลูกหวกแม่
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นกบ
ภาษา
อนุรักษ์ไว้ไป
โมเมนหัวกบแม่นี่
หัวคิดตะปาดบ่
โมเมนหัวขี้หน้าโมเมน
หัวขี้ข้างคาก
เหรอ
อีหน้า
เยอะมาก
บ่แม่นหัวกบค่ะหัวขี้ข้างคาก
เนี่ยนะ ลุงพาหากิน
เอาออกไกลๆหน่อยแม่หนูกลัวกบมันหาย
อายบุญสู้ผ้าเพิ่ม
วิเตอร์เลย
โอ้ยเก่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้ว
อีเก่งหล่อนหักขาแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันต้องหักตรงน่องมันเลยหักกระดูกน่องมันเลย
ไม่พอแล้วไปยับไปไกลหน้าจะหัก
บอหล่อนหักกระดูกน่องมันเลย
มันสิซ้ำเก่งพอแล้วจังซั่นเลย
มันบอซ้ำดอก
มันก็ไม่ออกเอา
หล่อนไปหักไอ้ตรงข้อมันน่ะ
ไม่เอาอันนี้มาปิดอ่ะแม่ไม่เอา